เมื่อตำนานของเกาะลับลึก และโคตรจะลึกลับอย่างเกาะกะโหลกถูกสานต่อใน The Snake ขี้ดื้อภาค สาม ก็ทำให้เหล่ามวลมนุษย์ได้รู้จักความมหึมาเบิ่มๆของอภิมหาสัตว์ยักษ์โคตรงูที่เคยสร้างความช็อกจนกรามค้างให้เราจดจำกันไว้ในภาคหนึ่งและภาคสองในคราวนี้เหล่ามวลมนุษย์สุดติ่งดันอยากที่จะสร้างสวนสนุกในธีมจูราสสิกพาร์คขึ้นมาพวกเขาก็ต้องพบกับการต้อนรับของอภิมหาโคตรสัตว์ยักษ์อย่างเจ้าสเน็กขี้ดื้อและคู่ปรับล้านปีอย่างกระโปกมอนเมกากอจินัสอินโดล่าเล็กที่พร้อมพุ่งเข้ามาขยำจนทำให้หำหดตลอดฟังจะปอย UzA14 สตูดิโอขอนำเสนอจะปอยหนังโคตรโหมในภาพยนตร์เรื่อง The Snake ขี้ดื้อสาม ปลุกมันขึ้นมาฟัดฟัดฟัดและก็กราบสวัสดีท่านผู้ฟังที่น่ารักน่าหยิกทุกๆท่านวันนี้ผมคงจะไม่กล่าวอะไรมากกับภาคสามของโคตรงูสเน็กขี้ดื้อเอาเป็นว่าเรื่องราววายป่วงนั้นจะเป็นยังไงก่อนฟังจะปอยฝากกดไลค์สับไข่และกดกระดิ่งดิ้งดองกันด้วยนะครับ คำเตือนคลิปสปอยนี้อาจมีวาจากวนทีนและดูดสมองซึ่งจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมือนในภาพยนตร์ผู้ฟังท่านไหนอยากจะเอาสาระเต็มๆเขาแนะนำให้ไปเปิดหนังดูจะดีกว่านะครับและเรื่องราวของ The Snake Kiddy สาม นั้นได้เริ่มต้นขึ้นเป็นเวลา ห้า ปีหลังจากที่เกาะลับลึกหรือเกาะลึกลับอย่างเกาะกะโหลกได้รับการเปิดโปงจากกลุ่มนักท่องเที่ยวที่รอดชีวิตมาได้จึงทำให้บริษัทชั้นนำของจีนที่มีชื่อว่าเซียนกรุ๊ปได้เข้ามาเทคโอเวอร์เพื่อยึดครองเกาะแห่งนี้โดยมีจุดมุ่งหมายตั้งเป้าเอาไว้ว่าพวกเขาจะสร้างที่นี่ให้เป็นแลนด์มาร์คสวนสนุกไดโนเสาร์พันล้านปีอย่างในหนังจูราสสิกพาร์คนั่นเองเมื่อเตรียมการได้ไม่นานเซียนกรุ๊ปได้มอบหมายให้บริษัทก่อสร้างอย่างเจ๋งคอนดักชั่นเข้ามารับผิดชอบในการสร้างสวนสนุกโดยมีเจ้ากระเจียวแมนเป็นผู้คุมงานก่อสร้างอยู่ในตอนนั้นแต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังขุดเจาะพื้นผิวดินของเกาะกะโหลกพวกเขาก็ต้องเจอกับซากสัตว์โบราณที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารเป็นอย่างมากไอ้ยาแบบนี้สินะเขาถึงเรียกว่าเกาะกะโหลกดูดิกะโหลกเต็มไปหมดเลยจนกระทั่งเมื่อมีคนงานไประเบิดเขาแต่ไม่ได้ระเบิดเราทั้งหมดต่างก็ต้องตกตะลึงพอได้เจอกับซากฟอสซิลที่มีชีวิตกำลังเลื้อยดุยๆเข้าไปในพื้นผิวดินซึ่งเมื่อสังเกตดูดีๆแล้วพวกเขาก็พบว่านี่เป็นเพียงส่วนหางของสัตว์ลึกลับและเงาตะคุ่มตะคุ่มที่โผล่ตะบุ้มออกมาไอ้ยานี่มันอภิมหาโคตรงูสุดจะใหญ่ยักษ์เกินคำจะบรรยายคนงานต่างตกใจแต่ไม่ใช่สำหรับคนสปอยเพราะกูดูมาสามภาคแล้วแต่ถ้านี่ยังไม่อึ้งกิมกี่พอข้างๆกันนั้นก็ยังมีเสียงของสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ร้องตัวแวงออกมาด้วยโอ้น่าสยดสยองจริงๆเลยสยองเสียงสัตว์ไม่สยองเสียงกูนี่แหละพร้อมกันนั้นเองการปรากฏร่างของอสูรตัวที่สองก็สร้างความสั่นสะเทือนขนหัวลุกให้กับผู้คนที่อยู่ที่นั่นเพราะมันเนี่ยยังกะโกจิล่าที่กำลังออกมาซ่าทำลายเมืองจนเจ้าซูเปอร์ไวเซอร์ผู้มาดูงานถึงกับต้องพูดว่า ปล่อยให้พวกมันสู้กันและแล้วสัตว์ทั้งสองหน่อก็พุ่งเข้าไปใส่กันเหมือนกับนัดกันมายังไงอย่างนั้นและเช้าวันใหม่ก็มาถึงเด็กหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไข่ก็กำลังทุกข์ทรมานเพราะอาการขาเป๋ที่ได้รับอุบัติเหตุมาก็ทำให้เด็กคนนี้ยังเดินไม่คล่องจนเขาแอบบ่นกับคุณแม่ว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเขาต้องนอนติดเตียงจนเติบใหญ่หำก็ไม่ได้ใช้แน่ๆคุณแม่ก็พยายามบอกให้ลูกคอยดูนาฬิกาบำบัดให้ดีๆเมื่อถึงเวลาก็ต้องลุกออกมาเดินเพื่อกายภาพขาของลูกให้ดีขึ้นไม่ใช่จะนอนกำหำเกียจค้านอยู่อย่างนั้นลูกชายไม่พอใจจึงรีบหลบหน้าเพื่อไปนอนเล่นต่อในทันทีพอตกดึกคุณแม่ก็ได้แอบวางแผนที่จะให้ลูกได้กายภาพบำบัดพร้อมกับไปเที่ยวที่สวนสัตว์ในรายการพิเศษของสวนสัตว์ล้านปีที่กำลังก่อสร้างจากบริษัทเซียนกรุ๊ปเลยทำให้เจ้าหนูเนี่ยถึงกับยิ้มไม่หุบเพราะเขาจะได้ไปเที่ยวดูไดโนเสาร์แล้วจนเมื่อวันนัดมาถึงแขกทั้งหมดที่ได้รับบัตรเชิญก็ขี่เรือข้ามฟากจนมาถึงเกาะกะโหลกก่อนจะต่อรถบัสที่เป็นสายหลักเพื่อเข้าไปยังไซต์ก่อสร้างโดยในรถนั้นก็มีแขก วี ไอ พี ทั้งผู้อำนวยการสร้างสวนอย่างคุณหลูนักบรรพชีวินวิทยาดอกเตอร์เจียและสาวผู้ช่วยของเขารวมถึงหุ้นส่วนคนสำคัญอย่างเจ้าไปอภิมหาเศรษฐีผู้อยากจะมาดูหน้างานชัดๆก่อนจะลงทุนซึ่งในระหว่างที่เดินทางนั้นเจ้าเด็กน้อยไข่เนี่ยก็มองออกไปด้านนอกหน้าต่างรถเขาก็เห็นการเคลื่อนไหวของสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่เท่าภูเขาเจ้าหนูนี่ก็รีบบอกคุณแม่ว่าเขาเนี่ยเจอกระโปกม่อนตัวเป็นๆมันน่าจะเป็นโคตรงูสายพันธุ์อูดๆนะเมคุณแม่ก็บอกว่าลูกเนี่ยเพ้อเจ้อแล้วงูอะไรร้องอูดๆซึ่งในขณะที่พวกเขากำลังเถียงกันอยู่นั่นเองไอ้เจ้าโซเฟอร์คนขับรถเนี่ยก็เผอิญเหลือบไปเห็นก้อนอะไรไม่รู้ลอยตุ้งเหี่ยวมาทางพวกเขาจึงทำให้รถนั้นเสียหลักก่อนจะพุ่งเข้าไปชนกับต้นไม้จนทำให้ทุกคนถึงกับหน้าแหกไปตามๆกันอีหยังวะเมื่อทุกคนออกไปดูก็พบว่ามันคือก้อนหินขนาดยักษ์ที่ร่วงหล่นมาจากบนฟ้าหาเหตุผลไม่เจอมันจะเป็นอย่างนี้ได้ยังไงไอ้เจ้าเศรษฐีไปก็รู้สึกปวดฉี่ขึ้นมาเขาก็จะเข้าไปจิ้งจ่องในป่าเจ้าเด็กน้อยไข่ก็เลยขอติดไปด้วย
พี่ครับ ไปจิ้งจ่องปะผมไปด้วย
โดยคุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องเพราะมัวแต่งุนงงกับก้อนหินที่ร่วงลงมาจากฟ้าซึ่งในขณะที่เจ้าเด็กตะโป๊กไข่กำลังยิงกระต่ายจุดๆอยู่นั่นเองจู่ๆไอ้เจ้าอภิมหาเศรษฐีก็ถูกสายอะไรสักอย่างพุ่งจะวีดมาแปะหน้าและดึงหายเข้าไปในป่านี่กูตายแบบนี้อีกแล้วเหรอวะภาคที่แล้วก็ตายอย่างนี้นะเนี่ยเมื่อเจ้าไข่หันมาก็ถึงกับตกใจ
ไอ้หนวดมึงหายไปไหนวะ
โดยที่ในตอนนั้นทางด้านรถเมล์เองก็มีผู้คนหายตัวไปอย่างลึกลับทีละคนสองคนก่อนจะพบว่าความจริงแล้วมันมีระยางอะไรสักอย่างพุ่งมาจิ้มพวกเขาจนหายเข้าไปในป่าตั้งหากเลยทำให้พวกคนที่เหลือต้องรีบเผ่นเข้าไปหลบในรถบัสเพื่อป้องกันการจู่โจมของสิ่งประหลาดแบบนี้ซึ่งเมื่อมันปรากฏตัวออกมาเนี่ยทุกคนก็ถึงกับช็อกเพราะว่ามันคือคางคกขนาดยักษ์ที่กำลังหาทางกลืนรถบัสทั้งคันแต่แล้วจู่ๆก็มีอะไรสักอย่างทำให้มันกลัวมันจึงกระโดดหนีหายไป เพื่อไล่ขย่ำเหยื่อตัวน้อยอย่างเจ้าเด็กตะโป๊กไข่แทนเจ้าหนูนี่เนี่ยก็รีบออกวิ่งจนแทบจะลืมตัวไปแล้วว่านี่ขากูเป๋นะเนี่ยก่อนที่เขาจะพยายามเอาตัวรอดวิ่งเข้าไปแอบในขอนไม้เลยทำให้เจ้าคางคกยักษ์ถึงกับจนปัญญาถีบแมงจนไหลไปเลยแล้วกันไอ้เจ้าหนูนี่ก็มึนหัวจนเกือบอ้วกพอนึกว่าตัวเองนั้นกำลังเล่นรถไฟเหาะหนึ่งร้อยรอบแถมพอมารู้ตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในถ้ำที่เต็มไปด้วยเห็ดแดงแรงฤทธิ์แถมที่นี่เองก็ยังมีโคตรไข่บ้านตะไทยวางล่อตาล่อใจสัตว์ใหญ่ให้มาแดกซะจริงพอพูดยังไม่ทันจบก็มีไดโนเสาร์ตัวน้อยโผล่เข้ามาเคาะเปลือกไข่ก๊อกก๊อกก๊อกเพื่อเช็คดูว่าแม่มันอยู่แถวนี้ไหมก่อนที่มันจะเข้าขยำแดกไข่ข้างในอย่างแซ่บอีหลีแต่ทว่าที่นั่นเองก็มีเด็กตะโป๊กอยู่ด้วยอ้าวสัตว์อะไรวะเนี่ยไดโนเสาร์ร้ายที่น่าจะมีชื่อว่าแดกไข่เป็นอาจินซอรัสก็พยายามพุ่งเข้ามาเพื่อเขมือบไอ้เจ้าไข่แทนแต่มีหรือที่เด็กคนนี้เนี่ยมันจะยอมง่ายๆเพราะเขาได้วิ่งลืมเจ็บขาแบบว่าเป๋แล้วก็มันเป็นอุปสรรคจนทำให้เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ถึงกับล้มหน้าแหกก่อนจะวิ่งเข้าไปแอบอยู่ในเปลือกไข่อันหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนักเพราะว่ากูมีจมูกดีไอ้หนูเอ๋ยมันก็ไปเจอเขานอนอยู่เปลือกไข่อยู่ดีแต่มันก็ยังไม่ทันที่จะได้เขมือบเขาจู่ๆก็มีโคตรงูมาเขมือบมันแทนเอ้าไงอย่างนั้นล่ะไอ้เจ้าแม่งูพอเห็นว่าไข่ของตัวเองโดนแดกจนหมดแล้วก็โมโหจนเผลอแหกปากเสียงดังทำให้เจ้าหนูไข่เนี่ยร่วงออกมาจากไข่ดังเบ๊ะเหมือนกับว่ากำลังฟักพอเจ้าโคตรงูเห็นอย่างนั้นก็นึกว่าเป็นลูกของตัวเองแม่ไอ้ตัวนี้รูปร่างมันแตกต่างจากลูกตัวอื่นนะเนี่ยซึ่งไม่ว่าจะยังไงไอ้เจ้าโคตรงูก็ไม่ทำลายและปล่อยไอ้เจ้าไข่ออกจากถ้ำไปและในขณะที่เขากำลังพยายามวิ่งหนีโคตรงูอยู่นั่นเองเจ้าหนูน้อยก็ไปพบกับต้นไม้กินคนร่างสุดยอดที่สามารถยิงเข็มอันขนาดมหึมาเข้าจู่โจมเหยื่อของมันซึ่งเขาก็ได้โคตรงูยักษ์ตัวนี้แหละเข้ามาช่วยเหลือไว้จนตัวของมันนั้นบาดเจ็บพอมีหนามปักอยู่บนตัวเจ้าเด็กน้อยพอเห็นว่างูไม่ทำร้ายตัวเองจึงไปนำเถาวัลย์มาคล้องหนามเพื่อดึงออกให้และพูดคุยกับมันว่า
แกนี่มีแผลเหมือนกับคุณแม่ของฉันเลยนะเงอะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมงไอ้เจ้าโคตรงูตัวนี้ก็ได้ไปเจอกับแม่ของเจ้าหนูมาแล้วเพราะตัวของมันเองนี่แหละที่ไล่ไอ้เจ้าคางคกยักษ์ไปแถมยังใช้หางของมันลัดไปที่รถบัสลอยไปบนฟ้าและเซฮัลโหลพวกมนุษย์นี่ถ้าไข่ของมันไม่โดนแดกซะก่อนรับรองว่าพวกมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยตายตั้งแต่ตอนนี้แล้วแต่ว่านี่ก็ยังไม่ใช่เรื่องความซวยที่กลุ่มนักท่องเที่ยวต้องเจอเพราะพวกเขายังต้องพบกับโคตรอสูรยักษ์อย่างก็อตจินัสอินโดล่าเล็กที่จู่ๆก็โผล่เข้ามาแจมกับเขาด้วยเหมือนกันเมื่อทุกคนเห็นว่าปลอดภัยแล้วพวกนักท่องเที่ยวต่างเข้าไปหาเรื่องกับไอ้เจ้าคุณหลูวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมีไดโนเสาร์เต็มไปหมดเขาก็พยายามบอกว่าเรื่องนี้เขาไม่รู้มาก่อนเดี๋ยวเราขึ้นไปขอความช่วยเหลือบนไซต์ก่อสร้างเพราะที่นั่นมีสัญญาณโทรศัพท์ก็เลยทำให้ทุกคนรีบแจ้นเข้าไปบนภูเขา ยกเว้นแต่คุณแม่ที่ขอตัวออกไปตามลูกชายโดยมีไอ้เจ้าคนขับรถขออาสาไปช่วยด้วยอีกแรงเพราะว่าตัวเขาเนี่ยถูกเธอช่วยชีวิตไว้ตอนอยู่บนรถบัสเลยต้องการที่จะตอบแทนบุญคุณแถมดรเจียและผู้ช่วยของเขาเองก็ยังขออาสาไปตามหาเด็กด้วยและในระหว่างทางนั้นกลุ่มของคุณแม่ก็ไปเจอกับคราบงูยักษ์ที่มีขนาดเท่าภูเขาลูกย่อมๆดรเจียพอเห็นอย่างนั้นจึงกล่าวว่านี่ต้องเป็นงูในตำนานสเนคคิดือเทพเจ้าและผู้ปกป้องเกาะกะโหลกที่พวกผู้รอดชีวิตนั้นได้เคยกล่าวถึงตลอดหลายปีมานี้ฉันไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริงและดูนี่สิมันคือกระบวนการลอกคราบเพื่อเปลี่ยนร่างของตัวเองให้มีขนาดใหญ่บิ๊กเบิ้มขึ้นกว่าเดิมโอ้ยนี่ที่เห็นตอนนั้นยังไม่ใหญ่อีกเลยนี่ใหญ่ได้กว่านี้อีกเหรอเนี่ยว่าแต่มันจะใหญ่ไปเพื่ออะไรล่ะอยากรู้จริงๆและใกล้ๆกันนั้นเจ้าเด็กน้อยใครก็อยู่ที่นั่นด้วยคุณแม่เลยเจอตัวลูกชายและเข้าปลอบประโลมลูกที่กำลังมีอาการหวาดกลัวลูกลูกใครลูกใครเออคุณแม่ว่าแต่ลูกใครลูกกูนี่แหละแต่ชื่อใครอ๋อไอ้เจ้าคนขับรถเขาบอกให้จุจุเพราะที่ตรงนั้นดันมีก็อตจินัสอินโดล่าเล็กกำลังขย่ำเจ้ากบยักษ์อยู่ด้วยความแซ่บนัวเมื่อมันกินอิ่มแล้วมันก็เดินเข้ามาใกล้ก้อนหินที่พวกเขานั้นแอบอยู่ก่อนจะหันตูดให้แดดและคลี่ออกมาอย่างหมดไส้หมดพุง ให้ตายเถอะนี่มันปล่อยแบบไม่เกรงใจความขาวของสาวข้างๆเลยแต่นั่นมันเป็นเพียงการหยอกเหยื่อเล่นเท่านั้นพอสุดท้ายมันก็หันมาเล่นงานพวกเขาจนต้องพากันวิ่งหนีจนป่าลาบด็อกเตอร์แกก็บอกว่าให้วิ่งเป็นวงกลมพอข้อเท้าไดโนเสาร์ไม่ดีถ้ามันวิ่งปลีจะต้องล้มหน้าแหกแน่นอนแต่ทว่าเจ้าก็อตจินัสอินโดล่าเล็กตัวนี้มันโคตรฉลาดเพราะมันไม่วิ่งแต่มันกระโดดไปดักหน้าเลยแถมยังมีทักษะการกลับตัวแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหมุนตัวและใช้หางขนาดยักษ์ฟาดปาไปโดนมนุษย์ทั้งสามตัวอย่างแม่นยำจนกระเด็นกระดอนติดขี้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันทั่วหน้าด้านสองแม่ลูกเองก็ซวยหนักเพราะนอกจากจะโดนไล่ล่าจากตัวขนาดยักษ์แล้วยังมาโดนมันอีกตัวหนึ่งโผล่เข้ามาดักหน้าไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะวะไอ้ตัวเนี้ยซึ่งก่อนที่เหตุการณ์มันจะแย่ไปกว่านั้นเจ้าโคตรงูก็โผล่เข้ามาช่วยเหลือเด็กน้อยไว้เพราะตัวของมันเองก็คิดว่าเด็กคนนี้ก็เป็นลูกของมันเหมือนกันและการโผล่มาคราวนี้ก็มีขนาด big size เบิ่มๆกว่าเดิมแถมยังเต็มไปด้วยความคือลือทรหดจนสามารถล้มฝูงก็อตจินัสอินโดล่าเล็กได้อย่างง่ายดายซึ่งพอพวกมันเห็นอย่างนั้นมันก็เรียกพรรคพวกมาลุมสกรรมเลยทันทีอุบะพวกไดโนเสาร์หมู่คิดจะมาสู้กับโคตรงูอย่างนั้นเหรอจัดไปเลยโดยในจังหวะที่ชุลมุนวุ่นวายอยู่นั้นพวกมนุษย์ก็ได้รีบวิ่งหนีไปอีกทางเพื่อรีบไปยังภูเขาที่เป็นที่ตั้งไซต์ก่อสร้างของสวนสนุกเจ้าหนูไข่ก็พยายามถามกับคุณแม่ว่า
แม่ งูมันจะตายป่ะ
แม่ก็บอกว่าห่วงตัวเองก่อนเถอะลูกถ้าไปไม่ถึงภูเขาเดี๋ยวจะไม่ได้กลับบ้านกันแต่ทว่าพอพวกเขาเดินทางไปจนถึงจุดสูงสุดของภูเขาแล้วก็พบกับความเละเทะไม่มีแม้แต่เค้าโครงของสวนสนุกและที่นี่ก็เต็มไปด้วยกระดูกของไดโนเสาร์และพวกอสูรขนาดยักษ์เป็นจำนวนมากเจ้าคนขับรถเนี่ยก็บอกว่าไม่เห็นจะมีวี่แววของพวกนักท่องเที่ยวที่ล่วงหน้าแล้วมาก่อนเลยแต่แล้วไอ้เจ้าหลู่ก็โผล่ออกมาในสภาพที่ตัวเปื้อนเลือดเข้าจับตัวของเด็กน้อยไข่เป็นตัวประกัน พร้อมกับคำพูดที่ดูเหมือนกับคนไร้สติว่าที่นี่มีโคตรพ่อโคตรแม่ไดโนเสาร์ตัวเท่าตึกเบิร์จคาลิฟาอาศัยอยู่ด้วยและมันนี่แหละฆ่าพวกเราจนหมดทันใดนั้นเสียงร้องอันทรงพลังของอภิมหาสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่เป็นราชาของกระโปกมอนแห่งเกาะกะโหลกอย่างเจ้าเมกากอจินัสอินโดล่าเล็กก็โผล่ออกมาด้วยความบิ๊กเบิ้มตะล่ำเบิ่มเบิ่มเบิ่มพวกมนุษย์ทั้งหมดเพราะเหตุอย่างนั้นก็ไม่รอช้าเลยครับมันใหญ่เกินไปที่จะรับไหวไอ้เจ้าคนขับรถจึงรีบพาทุกคนขี่รถจี๊ปเพื่อซิ่งหนีจะมีแต่เจ้าหลูที่ไปตะโกนท้าทายความยิ่งใหญ่ของมัน
นั่นนี่มันเป็นภาพลวงตา
แต่ก็ไม่อาจหนีความบานตะไทของมันได้รถทั้งคันก็ไปแห่โขงจนหน้าทิ่มดินกันหมดและก่อนจะพากันโดนแดกตายภายในคำเดียวไอ้เจ้าโคตรงูเนี่ยก็โผล่ออกมาในร่างที่มีการวิวัฒนาการขั้นสูงสุดจนได้ชื่อว่าเดอะสเน็คคีดือเต็มตัวตัวเต็มวัยมีขนาดใหญ่คือลือไม่รอช้าอสูรทั้งสองตัวก็เข้าไปวัดความแข็งของฟันแต่ทว่าเจ้าเมกากอจินัสอินโดล่าเล็กนั้นก็ไม่อาจสู้ความแข็งของฟันของโคตรงูได้มันจึงเสียหลักไปสักพักแต่ก็มีท่าไม้ตายอย่างการพลิกตัวร้อยไปสิบองศาแล้วฟาดหางพ่วงมาพร้อมคอมโบแบบติดคลีอย่างการงับเข้าไปให้มันหลุดโลกจนเจ้าสเน็คคีดือโคตรงูถึงกับร้องจากเสียหลักจนถูกเจ้าเมกากอจินัสอินโดล่าเล็กใช้อุ้งเท้ากระทืบหัวและขยำลำตัวแบบโคตรมันส่วนทางพวกมนุษย์เองก็ได้รับคำแนะนำจากดอกเตอร์เจียว่าจุดอ่อนของเจ้าเมกานั้นก็ยังคงเป็นที่ขาถ้าเราทำลายมันได้มันจะล้มลงและเปิดโอกาสให้เจ้าสเน็คคีดือเข้าขยำคุณแม่จึงทำตามวิธีนั้นโดยการขนกล่องไดนาไมต์ที่พวกคนงานก่อสร้างได้ทิ้งไว้เข้าใส่รถจี๊ปเพื่อพุ่งออกไปบอมขาให้ขามันแหกไปเลยแต่ด้วยความที่มันเป็นระเบิดไดนาไมต์หาความเสถียรภาพไม่ได้ระเบิดทั้งหมดนั้นก็ดันไม่ถูกจุดพอรีโมทเนี่ยมันไม่ทำงานไอ้เจ้าคนขับรถที่อยู่ในสภาพสะบักสะบอมก็ขออาสาที่จะพาระเบิดไปแหกเองแม่สาวผู้ช่วยของด็อกเตอร์ก็บอกว่าช้าก่อนให้เป็นหน้าที่ของฉันเองค่ะพอทั้งเรื่องนี้ก็เป็นตัวประกอบมาพอแล้วแม่สาวผมห่างม้าแพ็คคู่จึงถือคบไฟวิ่งเข้าไปลุยจนไปสะดุดกับก้อนหินล้มหน้าแหกไปอีกลายเพื่ออะไรก็ไม่รู้ไอ้เจ้าหนูไข่ก็ลุกขึ้นสู้เพราะอยากปกป้องโคตรงูด้วยตัวเองก่อนจะเริ่มทำลายเครื่องพยุงขาเข้าไปบ้าวิ่งใส่ได้โยนคบเพลิงไปโดนระเบิดไดนาไมต์จนเกิดแรงระเบิดตะบุ๋ม จนขาของเจ้าเมกากอจินัสนั้นถึงกับแหกกระเจิงล่วงตะบุบลงพื้นเปิดโอกาสให้โคตรงูสเน็กคีดือเข้าโอบรัดด้วยแรงบีบที่ทรงพลังก่อนจะพุ่งเข้าไปขย่ำคอหอยและหักคอดังกระแลกคลิกทำให้เมกากอจินัสสิ้นฤทธิ์ในทันทีส่วนเจ้าหนูน้อยไข่เองก็โดนแรงระเบิดจนมานอนสลบสลายใครเห็นก็ว่าตายลาโลกไปแล้วจนเจ้าโคตรงูนั้นโผล่เข้ามาใกล้ๆก่อนจะใช้พลังยุทธการขยับเหงือกที่อยู่ข้างๆหน้าของมันสั่นเป็นคลื่นเสียงจังแงง ไอ้เจ้าเด็กก็สะดุ้งตื่นพอตกใจเสียงคนพากย์เฮ้ยพอตกใจเสียงดัง อะไรวะครับ และเรื่องราวของตำนานโคตรงูสเน็กขี้ดื้อแห่งเกาะกะโหลกก็จบไว้เพียงเท่านี้ โดยในท้ายเครดิต ตัวหนังก็แอบทิ้งท้ายไปว่า ตัวของดรเจีย และผู้ช่วยสาวโพนี่เทล ได้ไปพบกับบางสิ่งบางอย่างที่มีขนาดใหญ่ยักษ์กำลังพุ่งออกมาจากใต้โลก และนั่นก็เป็นเรื่องราวของโคสเน็กขี้ดื้อที่กำลังจะเกิดขึ้นในภาคต่อไปสำหรับวันนี้ uza14 ก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ผม หาหนังหนุกๆเบาสมองแบบนี้มาจะปล่อยให้ฟังกันต่อเนื่อง อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe และก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Cash ain't a problem, I know where it goes. She had them.